เช้าไม่หยุด ชาวบ้านล้อมกุฏิเจ้าอาวาสหลังสีกาย่องเข้าวัดยามดึก อ้างแค่นำเห็ดมาถวาย ชาวบ้านลั่นไม่เชื่อ เหตุเกิดที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เวลาประมาณ 5 ทุ่ม หญิงสาวรายหนึ่งนำเห็ดไปถวายเจ้าอาวาสในยามวิกาล เมื่อชาวบ้านรับรู้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ต่างออกมาที่วัดและมาชุมนุมกัน เรียกร้องขอคำอธิบาย แต่หญิงสาวรายนี้บอกว่าแค่นำเห็ดมาถวายเจ้าอาวาสไม่ได้มีเหตุการณ์เกินเลยเกิดขึ้น ทางชาวบ้านก็ได้เข้ามาสอบถามกับหญิงสาวดังกล่าว ว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และโทรแจ้งตำรวจให้เข้ามาช่วยดูเหตุการณ์ เมื่อพระหลายรูปทราบเหตุการณ์ดังกล่าว ก็เลยเข้ามาสอบถามกับทางเจ้าอาวาสว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้ยังไงกันเนี่ย เมื่อสอบถามข้อมูลกันแล้ว ทางพระในวัดก็ได้พยายามอธิบายเหตุการณ์ดังกล่าวให้ประชาชนได้รับทราบ แต่ทางประชาชนยังไม่เชื่อสนิทใจ กังวลหากว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ถ้าหากไม่มีใครทราบ เราลองมาดูความคิดเห็นในโลกออนไลน์กันบ้างนะครับ ว่าคิดเห็นยังไงกับเหตุการณ์นี้ ความคิดเห็นแรก เขาก็บอกอยู่แล้วว่านำหอมาถวาย <laughs> เห็ดชนิดสายพันธุ์ไหนที่ต้องถวายยามวิกาลเท่านั้น ถวายกลางวันไม่ได้ โดนแสงแดด เห็ดจะละลายเหรอ ความคิดเห็นถัดไป เห็ดที่นำไปถวายใช่เห็ดหูหนูไหมครับ ความคิดเห็นถัดไป เวลาจังหันคือเวลาประมาณ 7 ถึง 8 นาฬิกา เวลาเพลคือช่วงเวลาประมาณ 11 ถึง 12 นาฬิกา ความคิดเห็นถัดไป เห็ดพระจะแกงฉันเองเหรอคะสีกา ถึงต้องเอาไปถวายรอบดึก ความคิดเห็นถัดไป ตกลงพระทำอาหารฉันเองแล้วเหรอ ถึงได้เอาเห็ดไปถวายนะ ความคิดเห็นถัดไป ถวายเห็ดหูหนี <laughs> ความคิดเห็นถัดไป ไม่เกินเลยแน่นอน เพราะถ้าเกินเลยก็จะเข้าเขตลาว ความคิดเห็นถัดไป เห็ดหรือหน่อไม้เนาะความคิดเห็นถัดมานะครับ มาเก็บเห็ด เพราะเห็ดบานดึกๆ <laughs> แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับเหตุการณ์นี้ แจ้งเรามาหน่อย บอกเรามาหน่อยในช่องคอมเมนต์ เราจะได้รู้ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ <laughs>